สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับคลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับวันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับในการพูดถึงแนวโน้มตลาดทองคำในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเพื่อเอามาเป็นข้อมูลนะครับในการประกอบการตัดสินใจและวางแผนในการลงทุนทำทองคำกันต่อนะครับหลังจากเดือนที่ผ่านมาถือว่าราคาทองคำเนี่ยก็ผันผวนนะครับลงไปแล้วนะครับทำจุดต่ำสุดของเดือนอยู่ที่ระดับประมาณ 3,120 นะครับและตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมานะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 3,330 ภาพรวมอากาศเนี่ยนะครับจะไปต่อในเดือนหน้าไหมนะครับเดือนหน้าจะมีสถิติเกี่ยวกับตลาดทองคำในเดือนมิถุนายนอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เวลา 10 นาทีในการสรุปภาพรวมตลาดทองคำนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
พลิกโฉมดีไซน์การ์ดทองใหม่ Memory in Gold ให้ทองเติมเต็มความสุขของคุณ และคนพิเศษในทุกช่วงเวลาชีวิต ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
และนี่ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับผมเรามาดูภาพรวมของราคาทองไทยกันหน่อยนะครับภาพรวมตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมของราคาทองไทยก็ถือว่า ผันผวนนะครับผมราคาทองคำมีการเร่งตัวปรับตัวขึ้นมากกว่า 52,000 นะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่ำกว่า 50,000 ในช่วงหนึ่งนะครับช่วงประมาณกลางเดือนนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ถือว่า ตลาดขาลงในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองนะครับจนล่าสุดตอนนี้นะครับก็จ่อทดสอบแนวต้านประมาณ 51,500 นะครับตัดกลับมาในกราฟ Time Frame ราย 1 วันของราคาทองโลกแล้วนะครับก็ pattern ก็คล้ายๆกับราคาทองไทยนั่นเองก็ถือว่ามีการเหวี่ยงตัวขึ้นนะครับแล้วก็เหวี่ยงตัวลงนะครับความผันผวนก็สูงเอาการเหมือนกันเราจะเห็นจุดสูงสุดของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 3,435 และก็จุดต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่ที่ระดับ 3,120 ก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมเนี่ยที่ระดับราคาปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ Gold Spot อยู่ที่ระดับประมาณ 3,328 ดอลลาร์นะครับนี่ก็คืออาการของเดือนพฤษภาคมที่ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ราคาทองคำผันผวนแต่ยังอยู่ในโมเมนตัมขาลงนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับเรามาวางแผนนะครับในการลงทุนทองคำเดือนหน้ากันหน่อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะวางแผนในการลงทุนทองคำเดือนหน้าเนี่ยเราก็อยากจะให้ดูในส่วนของภาพรวมโดยสถิตินะครับณช่วงที่เกิดเดือนหน้าบ่อยๆหน่อยว่าอาการของทองคำในช่วงของเดือนหน้าเนี่ยนะครับตลอดทั้งเดือน มิถุนายนนะครับอาการทองคำเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับจากสถิติส่วนใหญ่นะครับที่เก็บมาหลายๆปีนะครับตั้งแต่ปี 1975 ถึง 2021 เราจะพบว่านะครับพฤติกรรมส่วนใหญ่หรือค่าเฉลี่ยนะครับของทุกๆปีในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการเร่งตัวนะครับในการปรับตัวขึ้นในช่วงของต้นเดือนได้แต่พอเข้าสู่ช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนครับส่วนใหญ่ตลาดก็จะนิ่งเลยนะครับ sideway ขึ้น sideway ลงนะครับผมนะก็จะมีการปรับตัวลดลงบ้างขึ้นมาบ้างแต่ว่าราคาทองคำจะไม่ค่อยแบบเหวี่ยงไปในทางขาขึ้นที่ชัดเจนเอาอย่างนี้ละกันแล้วก็ไม่ได้ลงชัดเจนนะครับก็จะมีขึ้นนะครับ sideway นะครับผมนะฮะมันจะไม่เหมือนในช่วงของประมาณช่วงต้นปีนะครับในเดือนมกราคมที่แบบว่าเฮ้ยเปิดตลาดมาก็ขึ้นเลยตั้งแต่ต้นปียิงยาวๆเลยนะครับผมหรือในช่วงของเข้า period เดือน มีนาคมที่จะปรับตัวลงก็ปรับตัวลงอย่างชัดเจนเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมโดยสถิติส่วนใหญ่นะครับผมที่มันเกิด pattern เดิมๆแบบนี้ฉะนั้นนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับที่ใกล้จะถึงนะครับทองโลกอาจจะเคลื่อนไหว sideway นะครับก็อาจจะมีการเหวี่ยงขึ้นไปในช่วงของต้นเดือนนะครับแต่สุดท้ายพอประมาณกลางเดือนแล้วนะครับมันก็อาจจะมีวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับก็ถือว่า sideway แล้วก็ไม่ได้ขึ้นชัดเจนหรือลงชัดเจนนะครับนี่ก็เอาข้อมูลสถิติมาฝากกันนะครับทีนี้เราอยากจะให้ดูในส่วนของข้อมูลย้อนหลังกันด้วยนะครับใน period นะครับในช่วงเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับหากเราดูเดือนมิถุนายนแต่ละปีนะครับย้อนหลังไป10ปีแล้วเนี่ย นะครับสิ่งหนึ่งนะครับในแง่ของสถิติเนี่ยบ่งบอกไว้ว่านะครับในเดือนมิถุนายนส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีอัตราในการลงนะครับผมนะฮะก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 60% นะครับแล้วก็มีอัตราในการขึ้นประมาณ 40% นะครับนี่ผมเขาจาก10ปีล่าสุดนะนับตั้งแต่ปี 2015 นะครับผมไปจนถึงปี 2024 นะครับพอเราดู pattern นะครับความเคลื่อนไหวนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 2015 นะครับที่มันมี pattern เป็นขาลงนะครับระหว่างเดือนมันก็ไม่อาจจะลงนะมันก็จะมี rebound ขึ้นลงไปด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับราคาเปิดตั้งแต่ต้นเดือนกับราคาไปปิดต้นเดือนปลายเดือนมันปิดต่ำกว่าต้นเดือนนะครับเราก็จะตีว่าเป็นขาลงแล้วกัน นะครับในปี 2016 นะครับราคาปิดต้นเดือนเห็นไหมฮะต่ำกว่าราคาปิดนะครับปลายเดือนนะครับก็ถือว่าปี 2016 เนี่ยนะครับเดือนมิถุนายนสร้าง pattern ขาขึ้นปี 2017 สร้าง pattern ขาลงนะครับปี 2018 เช่นกันปี 2019 สร้าง pattern ขาขึ้นปี 2020 สร้าง pattern ขาขึ้นปี 2021 สร้าง pattern ขาลงนะครับปี 2022 สร้าง pattern ขาลงปี 2023 สร้าง pattern ขาลงปี 2024 สร้าง pattern ขาขึ้นนะครับซึ่งจากข้อมูลโดยสรุปข้อมูลจาก 10 ปีแล้วเนี่ยนะครับก็ตีเอาไว้ว่านะครับโมเมนตัมขาลงเนี่ยนะครับยังชนะโมเมนตัมขาขึ้นนะครับผมนะก็ตีไปว่าภาพรวมตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะครับผมนะฮะใน 10 ปีย้อนหลังส่วนใหญ่นะครับจะลงมากกว่าขึ้นนะครับโดยอัตราการลงจะอยู่ที่ระดับประมาณ 40% นะครับโดยอัตราการขึ้นจะอยู่ที่ระดับประมาณ 60% หรือ 6 ใน 10 ครั้งนี่เราเขาแค่ 10 ครั้งนะครับใน 10 ปีล่าสุดนะครับ ก็เอาเป็นข้อมูลนะครับในการเอามาดูนะครับผมนะฮะในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนนะครับเดือนนี้นะครับอย่างที่สถิตินะครับ ในกราฟใหญ่บอกไว้เลยนะว่ามันส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะขึ้นลงไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับช่วงประมาณนะครับต้นปีเนาะมกราที่มันขึ้นแบบขึ้นก็ขึ้นชัดเจนเลยนะครับ แล้วบริบทของมันทุกๆปีเนี่ยมันก็จะเป็น pattern แบบนี้แบบ 70-80% นะครับผมที่เราจะเลือกฝั่งได้ชัดเจนว่า นะครับต้นปีเนี่ยเราต้องถือทองแน่นอนเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปรอขายช่วงปลายเดือนอะไรแบบนี้นะครับแต่ภาพแบบนี้มันไม่เห็นละมันกลายเป็นว่าเฮ้ยลง 60% ขึ้น 40% ฉะนั้นตลาดนะครับยังคง sideway อยู่ฉะนั้นเราก็ยังมองว่านะครับผมนะก็ยังเดาทางไม่ถูกนะสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งตลาดส่วนใหญ่นะครับมันก็ ยังไม่ให้น้ำหนักนะครับสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันนำอยู่แค่ประมาณ6นะครับต่อ4ครั้งสำหรับขาลงนะครับแล้วก็ขาขึ้นนะครับผมนะสำหรับปัจจัยของเดือนหน้านะครับแน่นอนเรายังมีปัจจัยอะไรที่จะต้องติดตามกันต่อหลายๆปัจจัยเลยนะครับแน่นอนตอนนี้แม้ว่าทุกอย่างเนี่ยกราฟยังอยู่ใน pattern ขาขึ้นหมดไม่ว่า time frame week นะครับที่เรายังเห็นว่ากราฟเนี่ยร้อยเรียงทำรูปแบบ sideway up มาตลอดนะครับในระยะเวลา10ปีนะครับที่สวยจะจัดเลย นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของภาพรวมระยะสั้นตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็ถือว่ากลับขึ้นมายืนเหนือเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้หมดแล้วนะครับทีนี้นะครับก็รอดูในส่วนของแนวรับใหญ่ๆเช่นนะครับแนวรับ 3,260 ดอลเนี่ยตรงนี้นะครับจะเอาอยู่ไหมนะครับผมนะถ้าเอาอยู่ราคาทองคำก็อาจจะประเคนทำให้ทรงนะครับปรับตัวต่อขึ้นไปยังเดือนปลายเดือนพฤษภาคมได้แต่ถ้าหลุด 3,260 ดอลก็อาจจะทำให้เขาเป๋และอาจจะหลุดมาโซนแนวรับ 3,200 นะครับ 3,100 ดอลตามมาได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะให้ลุ้นต่อนั่นเอง pattern ต่อไปเรามีลุ้นแนวต้านประมาณ 3,000 นะครับ350 ดอลนะครับถ้าเบรกไปได้เนี่ยจะเปิดโอกาสทำให้เขาไป 3,400 แล้วอาจจะทำจุด all time high ได้อยู่ที่ระดับ 3,500 เดือนหน้ามีอะไรที่ต้องติดตามกันต่อแน่นอนนะครับในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกาและประเทศคู่ค้าอื่นๆเนี่ยยังเป็น key หลักเลยนะครับผมนะฮะหากเราเห็นสัญญาณถึงการเจรจาลงรอยลงตัวแล้วเนี่ยนะครับราคาทองคำแน่นอนมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะครับแต่นะครับหากมีความไม่ชัดเจนแล้วก็มีความตึงเครียดนะครับในเรื่องของภาษีระลอกใหม่ทองคำพร้อมจะบินเลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องติดตามตอนกันต่อไปในช่วงของเดือนหน้าก็คือคุณทรัมป์เนี่ยเองเป็นคีย์และสมการหลักสำหรับการขึ้นลงสำหรับเดือนหน้านะครับว่าเขาจะปั้นให้สงครามการค้ามันเดือดต่อหรือชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีในส่วนของตัวหนี้ของอเมริกานั่นเองที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับหลังจากมูดี้ปรับลดเครดิตของอเมริกานะครับ นะฮะจากระดับ AAA สู่ระดับ AA1 ตรงนี้ก็ทำให้อาการของดอลลาร์เสียทรงเอามากๆด้วยเช่นกันนะครับผมถ้าเราเห็นดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงต่อในระยะนี้ก็ถือว่าจะส่งผลทำให้ในส่วนภาพรวมของเดือน มิถุนายนเนี่ยนะครับราคาทองคำอาจจะฟื้นตัวได้ต่อนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดดอลลาร์นะครับ rebound ขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็น ปัจจัยที่กดดันต่อตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับและที่สำคัญเลยก็คือนะครับ สงครามการเจรจานะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนเราต้องตามกันต่อนะครับว่าเฮ้ยเขาจะเจรจากันหยุดยิงได้หรือยังนะครับซึ่งตอนนี้การเจรจายังไม่เป็นผลนะภาพรวมแบบนี้ก็เลยสร้างความกังวลต่อภูมิภาคนี้ต่อไปนะครับซึ่งเราต้องมาตามกันต่อนะครับรวมถึงตะวันออกกลางด้วยนะครับเรามาติดตามกันต่อในเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับอเมริกานะครับแล้วก็สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสสรุปเนี่ยมันจบแล้วหรือยังนะครับผมมันยังปะทุได้ต่อไหมแน่นอนถ้าเกิดสงครามปะทุต่อนะครับทองคำมักจะดีดตัวต่อเสมอนะครับอย่าลืมว่าโลกนี้ไม่เคยสงบสุขนะครับผมนะจะมีแบบแป๊บเดียวสงบสุขได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีประเด็นใหม่ประเทศใหม่โผล่ขึ้นมาอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งเราก็เห็นล่าสุดเนี่ยอินเดียก็มีปะทุขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้มันปิดไปได้แล้วล่ะนะครับตอนนี้ที่เหลือโฟกัสจริงๆก็เป็นในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ ภูมิภาคตะวันออกกลางอิสราเอลฮามาสนะครับแล้วก็อเมริกานะครับกับอิหร่านนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะดูในเรื่องของตัวเลขหนี้ของอเมริกานั่นเองที่นับวันเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับมักจะปรับตัวขึ้นอยู่เสมอๆเลยนะครับเนื่องจากอเมริกาเองก็ยังไม่มีแผนในการลดหนี้ในระยะยาวในอนาคตและตอนนี้จะสังเกตเห็นว่านะครับที่ผ่านมานะครับอเมริกามีการเปิดนะครับประมูลพันธบัตรรัฐบาลอายุ 20 ปีนะครับซึ่งปรากฏว่านักลงทุนเนี่ยนะครับไม่ได้ให้ความสนใจมากเท่าไหร่นะครับผมนะแบบนี้มันสะท้อนว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลัง ลดการถือครองดอลลาร์เนาะนะครับถ้าเป็นแบบนี้ต่อในช่วงของปลายปีแล้วเนี่ยนะครับถ้าทรงเป็นแบบนี้หนี้ของอเมริกามีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจมีการถดถอยมากลงทองคำจะกลับมาเป็นพระเอกในช่วงของปลายปีได้นะครับถ้าเป็นในไม่ผิดคาดตามนี้นะ หนี้สาธารณะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นสงครามการค้าปรับตัวขึ้นเราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าปลายปีทองคำจะฟื้นตัวตาม seasonal ทองคำซึ่งส่วนใหญ่นะครับทองคำจะฟื้นตัวจริงๆก็รอให้ผ่านนะครับในช่วงของสิงหานะครับกันยาตุลาเนี่ยช่วงนี้จะมีการเร่งตัวของราคาทองโลกที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็จากสถิตินะครับ10ครั้งนะครับใน10 ปีล่าสุดก็พบว่าทองคำมักจะปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดนะครับช่วงประมาณกลางปีถึงปลายปีนะครับผมสัดส่วนใหญ่เลยประมาณ 7-10 ครั้ง นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเหล่า Central Bank นะครับหรือนะครับเหล่าวาณิชธนกิจรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs UBS นะครับ Bank of America เองก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสไปต่อนะครับอย่างน้อยๆอาจจะเห็น 3,700 3,500 4,000 ในปีนี้นะครับหรือประมาณต้นปีถัดไป 6-12 เดือนนะครับฉะนั้นเรายังมองว่าในระยะกลางระยะยาวเนี่ยทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นหมดนะครับสังเกตเห็นไหมฮะว่าราคาทองไทยย้อนหลัง 30 ปีนะครับขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับจากหลักพันสู่หลักหมื่นนะครับและล่าสุดเนี่ยก็ทะลุครึ่งแสนมาแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเราก็ยังมองว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า 51,000 นะครับไม่ว่าจะเป็นราคาระดับ 50,000 49,000 48,000 47,000 เนี่ยเป็นราคาน่าเก็บสำหรับใครที่ต้องการถือทองคำนะครับในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับที่ปรับตัวขึ้นแล้วเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ปรับต่ำกว่าช่วงของต้นปีเนาะนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าต้นปีอยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่ครับ 2,614 นะครับยากเหลือเกินครับที่จะมาจุดนี้เพราะว่าตาม pattern แล้วทองคำเนี่ยพอผ่านช่วงกลางปีไปมันจะลู่เข้าสู่ pattern ขาขึ้นกันหมดแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ทองไทยก็เช่นกันเนาะนะครับต้นปีเราเห็นประมาณ 42,000 นะครับโอกาสที่จะเห็นเท่ากับต้นปีเนี่ยน้อยนะครับถ้าพอตามสถิติส่วนใหญ่แล้วทองมันจะลู่ขึ้นไปตลอดนะครับและทำจุดสูงสุดปลายปีเกือบทุกครั้งเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่เราเอามาวางแผนนะครับเอามาบอกต่อแล้วกันเนาะสำหรับ pattern การเคลื่อนไหวนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนะครับผมใน เดือนหน้านั่นเองนะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะมาช่วยในการประกอบการตัดสินใจนะครับในการวางแผนทองคำในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง